สวัสดีครับอยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ มื้อนี้จับหมูไปส่งลูกค้าครับ ฟังทั้งอำเภอสิรินธรครับ ที่เอสตัวเดินทางแรก อากาศ เย็นๆครับ
ไปตามไปเบิ่งกันค่ะ เตรียมรอส่งจักหน่อยนี่ล่ะค่ะ
มัดก่อนครับ กัน กงออกกงเพิ่มครับ ด้วย
ไปส่งลูกค้ากันค่ะ
ครับเดินทางครับ ออกจากคอกละ ตอนนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีครับ ไปครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ฮอดที่หมาย เพิ่นก็มารับพอดีอยู่ข้างทางนะครับ อยู่กลางทางเนี่ย มันก็มีบรรยากาศเขา มีป่านำครับ ข้ามฝายบัดนี้
อื
ถ้าเพิ่นบ่มารับผมก็สิไปบ่ถูกดอกครับ
ม
ชมบรรยากาศ
มีสระน้ำมาชมบรรยากาศสวยๆครับตอนแลง มีสระบัวสงสัยสิได้เอาบัวแดงมาตำ ใส่กุ้งสดบ่ครับ มีเรือนำครับ
คันโต๊ะก็
ภูเขาน้อย
บรรยากาศสวยงามแรงครับพู้นภูเขา ฝั่งทางขวามือเป็น บึงครับ มีภูเขาพร้อม สวยงามครับน่าอยู่อยู่ครับ ถึงจะยากลำบากปานใด ทางฟาร์มเราก็ส่งคือเก่าครับ เบิ่งบรรยากาศ ภูเขาล้อมรอบครับ มีน้ำ มีในเป็นตาใส่หมองแท้ครับ ยามเห็ดนี่คือสิบ่อึดเห็ดกินครับทางนี้ ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดมันเนาะครับ สัดส่วนหลายก็สิเป็นมันเป็นป่ายางนะครับ
อุ้ยตัวนั้นนั่นแบบ
ภูเขาครับ นี่มีผู้สาวพร้อมสาวลาวบ่ <laughs> โอ้จั่งซี้เพิ่นก็ปลูกผักกินได้เด้อครับอยู่โขดหินนี่ <coughs> เข้าไปนำสวนปาล์มครับ โอ้ ฮอดแล้วครับใกล้ฮอดแล้วเหลือนิดเดียวเพิ่นกำลังเฮ็ด คอกอยู่ครับ เพิ่นมีรถสีนำเด้อครับรถนวดข้าวครับ รถเกี่ยวนวดโอ้รถนวดข้าวบ่แม่นรถเกี่ยวครับ โอ้คอกคอกใหม่ใหม่เลยครับ เชื้อยังบ่ทันมีใหญ่ไวครับนี่คันแนวนี้
ถึงแล้ว
นี่ครับคอกเพิ่นใหม่ใหม่เลยครับเชื้อบ่มีเลี้ยงใหญ่ไวอยู่ครับ
ปลอดภัยหายห่วง
แต่จุบน้ำเพิ่นยังบ่ใส่ครับให้กินล้างก่อน
หินป่าป่า
ร่วมอุปกรณ์ยังแยกก็ได้เก่งก็ได้นี่ต้องแยก ยกขึ้นต้องอย่ามันหลุด
แล้วทีนี้ไปเอาก็มัน ย้านบ่มีแนวใส่มาย้านมันโดดรถนะครับ
ที่เขาซุ่มแล้ว
แต่โหลดแล้ว
คอกใหญ่
กูจักตัวแม่จักตัวนั่น
บ่ได้
อืม
เฮ็ดเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันก็
บ่ใหญ่
ผู้มัก
แม่บ่ไหว
ก็เฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่ามันสิเลี้ยงลูกบ่ค่อยเก่งนะ
อืม พันหยังนอพัน ตัวดำนะเออ เรียบร้อย
อัน ดูลอกดำครับ ผมเอามามื้อนี้อยู่ดูลอกดำแต่เอามาแต่เด็ก
บ่ ตัวนั้น
ส่งเรียบร้อยค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ